สวัสดียามแลงๆครับ มื้อนี้น้าปรีก็สิมาหมักปลาแดดเดียวครับนี่ปลาค่อตัวใหญ่ๆนี่ น้าปรีกับแพ้แต่เนื้อครับ หัวกับตากันครับเสียดายมันเนาะมันตัวใหญ่มันก็พอมีเนื้ออยู่ อันนี้ก็สิมีปลาขาวนำครับปลาขาวครับปลาขาวเห็นแล้วครับ มีปลาขาวกับปลาค่อครับในนี้ ปลากะแต่ว่าปลาขะแยงกับปลาอันนั้นน้าปรีเอาไว้ต้มเนาะครับน้าปรีสิมาเก็บแดดเดียวมันเลยครับ บ่อยากเก็บไว้เนาะครับเก็บไว้ด้านมันอย่างมัน อย่างมันเน่า ส่วนอันนี้ก็คอยหากินใหม่ครับ คันอยากกินปลาค่อคอยหากินใหม่นะครับตัวนี้เฮ็ดแดดเดียวกัน ส่วนปลาขาวก็คือสิบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะครับก็เลยบ่ได้เฮ็ดปลาสมเนาะครับก็เลย ตัวนี้ พริกไทยกับกระเทียมครับ พริกไทยเม็ดนะครับ น้าปรีใส่มือเลยครับแบบนี้ครับแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยครับ เกลือจักหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าสิเข้มบ่เข้มนี่ครับ ผงนัวครับใส่หลายแสบหลาย นี่ครับผงปรุงรส ทั้งเกลือทั้งผงปรุงรสแล้วก็ อันนี้ซอสฝาเขียวครับ เข้มแน่นอน น้าปรีสิมักไว้จักพอดีครับมื้อเช้าน้าปรีสิได้ตากแดดเนาะครับ เฮ็ดแดดเดียวนะครับ มักไว้เฮ็ดแดดเดียวคลุกให้มันเข้ากัน ทั้งปลาขาวทั้ง ปลาค่อนี่นะครับแล้วก็สิใส่ถุงไว้อัดตู้เย็นเลยครับ ตัวนี้สิเป็นกระเทียมพริกไทยครับหอมอยู่แล้วครับกระเทียมพริกไทย น้าปรียัน เสียของครับให้มันเข้มไว้ก่อนนะครับ เพราะแดดเดียวให้ออกเข้มๆไว้ก่อนครับนี่ เพิ่มเกลือ น้ำตาลตัดจักหน่อยครับ ในเวลาคลุกให้มันเข้ากันครับ น้าปรีคั่นคือปลาเฮ็ดปลาสมบุญนะครับ เฮ็ดปลาสมกับขันอันนี้ครับตัวนี้ก็ ก็สิประหยัดกระเทียมกว่าปลาสมอยู่เนาะครับ ปลาค่อกะ ขันตัวตอนใหญ่ๆสิมันก็สิบ่บ่เข้มได้ครับนี่ เวลามันเข้มสิเข้มพวกปลาตัวน้อยๆสิเนาะครับสิเข้ม จากที่เคยเคยคลุกร่วมกันมามันก็สิเป็นอย่างนั้นแหละครับ บ่เป็นหยังครับเฮาเวลานะเฮาก็ไปไว้ถ้าทอด ทอดกินกับส้มตำว่าทอดกินกับข้าวต้มก็ได้ครับ คือว่าให้มันแห้งให้มันเข้มไว้นะครับเพราะว่า มันจังสิบ่เนี่ยเนาะครับ สิบ่บ่กินเนาะครับ ปลาข้อตัวใหญ่นะปีว่า พ่อได้หนึ่งแดดเดียวได้ได้แดดเดียวพ่อนี่ก็ตอนแรกนะมันหนึ่งพอดีครับแต่ส่วนตัวน้อยๆนะปีจังเสียไป อันนั้นครับตัวน้อยๆนะปีจังเสียไป เฮ็ดตากแดดให้มันแห้งสนิทเลยครับ ปลาข้อกะ ตัวน้อยๆมันหลายตัวอยู่ครับแบ่งให้นายาไปเฮ็ดกินนั่นเนาะครับเฮ็ดแล้วก็แบ่งให้เข้าไป นี่ก็สิได้อยู่ดอก สองสาม โลครับนี่ มื้อนี้ก็ว่านแหมากก็พอได้กินอยู่ครับ ยามแรงๆนะครับนี่ มักให้มันเข้ากัน ปลาขาวก็บ่ได้บ้างครับเอาแต่ไอ้ คั่วแหลกอะอันนั้นนะครับ กิดกับถอยลูก เฮ็ดไว้เนาะครับมักไว้คนให้มันเรียบร้อยนี่ กะสิเอาหาปีตากไปแล้วไอ้ แดดหนึ่งหมู่บ้านครับ นี่ก็สิมาตากอีกแดดหนึ่งให้มันแห้งสนิทเลยครับตู้นี้น่ะปีไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะครับ หยาดมันอะไรเนาะครับหยาดมันหยาดมีกินเนาะครับเอามันแห้งครับ พ่อเฮาไป แช่ตู้เย็นเขากะออกมีออกน้ำออกในนักหน่อยครับ ก่อนตากน่ะปีสร้างมันเหมือนนั้นมักมันได้สามโลนะครับตากไว้แดดหนึ่ง ตอนเช้ามีสร้างมันเหลือโลแปดนาะครับหายไปเกือบครึ่ง นี่ ตากอีมื้อนี้นะสิหายไปเกินครึ่งเลยครับอันนี้ผมว่า น้ำหนักลดหลาย หายไปหลายเลยครับน้ำหนักมันเนาะครับ นี่ปลาขาวตัวมันย่ำครับมันอยากหนาในจังหน่อย อาปีบ่ได้แพ้เนาะครับ ตอนทำปลามันอะไรเนาะครับมัน มันรีบนะครับ มันก็หลายตัวแล้วครับขันมี อันนั้นของ คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะครับคอยเฮ็ดแพ้แบบใจเย็น นี่ครับ ขันแบบคือปลาคอยสีเหมือนกันนี่ นี่ปลาคอมันกับตัวบางๆนะครับ ตัวหน่อยปลาคอหน่อยปลาเด็ดเดียวนี่ นะปีบริเฮ็ดเป็นแดดเดียวแล้วครับเฮ็ดแห่งสนิทเลยครับ ให้มันแห้งแบบสนิทเลยครับ นี่หัวมันกะ เอาน้ำครับเพราะมัน มันมีเนื้อเนี่ยครับหัวมันตัวใหญ่ๆแน่ตัวนี้นะปีเลยเอาน้ำครับ เพราะช่วงนี้ก็หลังจากที่ทอดแน่อย่างแน่ต้มแน่กะ กินนู้นหลายนะครับก็เลยเฮ็ดแดดเดียวไว้ เพื่อไปกันถนอมอาหาร นี่ ตัวนี้ก็ทดหลายครับจากตัวเกือบโลครับนี่เหลือสมีเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปตากแดดครับตอนนี้ก็อันนี้ก็นะครับอยู่ในห่มนะครับ ใส่ ฝักทอเอ็ดนะครับ คอยออกไปตากแดดนะครับ นี่ก็ปลาขาวนะครับปลาขาวมีแต่ปลาขาวปลาสลิด เดี๋ยวขันมีเวลาอีกก็คอยไปหามาใหม่ครับ ให้สู้นี้มันแห้งเมื่อก่อนบ่ได้หายช่วงนี้นะปีบ่ได้ออกหาปลาเนาะครับ เอา นะปีเลยหาคลิปบ้านๆอยู่ในบ้านนี่แหละครับบ่ได้ไปไสนะครับบ่ได้หาปลา เลยบ่ได้ออกไปตกปลานะครับ มีแต่คลิปเก่านะครับ คลิปเก่าที่ บ่ได้ลงมีอยู่ครับ ปลาตัวน้อยๆหลายอยู่ครับ แต่ว่ากับบ่ได้ลงนะครับ มันปลาบ่ค่อยมีปลาตัวใหญ่เนาะครับ เหลือตัวเก่าๆเดิมๆ นี่เราไปตากแดดนะครับ นี่ตัวนี้คลุกกระเทียมพริกไทยครับ คลุกกระเทียมพริกไทยแบบช้ำๆเลยครับนี่ เดี๋ยว ขันแม่นหนึ่งก็นั่งพอดีหนึ่งครับสมิตัวยังไงนี่ ขันหนึ่งทนนี่สีแซ่บครับ ขันตากเลยสีละกันหนึ่ง เป็นตัวนี้กับเฮ็ดมันแห้งเลยครับ เพราะมันแห้งแล้วก็สีแดงเดี๋ยวเอาแป้งออกแดดกันครับ นี่ครับกสิมาตากแดดด้วยสีนะครับ นี่มือแรกนะสิพ่อแล้วครับ ครับขอบคุณหลายๆครับที่มึงคลิปน้าปรีเนาะครับ